นะครับ เวฟเสร็จสักที รอส่งลงใต้เหมือนเดิมเดี๋ยวลูกพี่ผมส่งขึ้นมาจัดสภาพใหม่ทั้งคันเลย มาเดี๋ยวมาชมกันเพิ่งเสร็จ ถูกใจวัยรุ่นทรงเชงแน่นอน นี่ เบิกชุดสีทั้งคันนะครับ คันนี้ใส่อะไรที่ผมไปทั้งคันหมดตั้งแต่แรกแล้ว แล้วมาอัพเพิ่ม ชุดแต่ง 8.1 ทำเป็นไทเทเนียมทุกจุด แล้วก็เปลี่ยนจานเป็น 220 มิล BU69 ชุดไทเทเนียมทั้งหมดเลย ทำแผ่นจงแผ่นจานงานสร้างงานผมประมาณนี้นะครับหล่อๆไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอน นี่ สนใจส่งมาทำได้นะ ลูก 72 นะครับคันนี้ ลั่นลั่น นี่ประมาณนี้ ก็สะบัดก็จะเป็นโอลิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็ทำสีสปริงโชคแกสซี่ใหม่ ครับ บังท่อเบิกทำสีแดง ประมาณนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง กระจกกระพือเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวข้างบ้านด่า <laughs> เนี่ย CEO มองหน้าแล้วเนี่ย CEO มองหน้าแล้วทำอะไรกันวะ นี่ มาแน่ รอรับได้เลยครับ รถกำลังมารับแล้ว โหหล่อจัดเลยชุดเนี้ย หล่อจริงๆหล่อวันนี้ก็มาริโอนะ มือคลัตช์จะเป็นโดมิโน GP นะครับ แข้งกลาง CNC นะครับวันนี้ เครื่องทำจากเต้สระบุรี หล่อจัด